สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มี power amp สภาพสวยๆมาให้ชมอยู่ สอง แท่น เผื่อมีอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นของ HAMER CQ แปดพันห้าร้อย นะครับผมสวยๆเดิมๆทั้งสองแท่นเลย นี่ ด้านในของตัว power amp นะครับ นี่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นด้านหลังของตัว power สิบแปด นิ้ว channel ละสองใบได้นะครับผมตัวนี้ สิบแปด นิ้ว channel ละสองใบได้เลย อ่ะราคาถูกราคาประหยัดด้วยนะครับสภาพสวยสภาพเดิม อ่ะในพาชมนะครับ อ่ะ เป็นอ่า HAMER CQ แปดพันห้าร้อย นะครับผม Class H อ่า ซี คิว Series อ่าสภาพสีสวย มีมาให้ชมอยู่สองแท่นนะครับ มีมาให้ชมอยู่สองแท่นเพื่อมีอาจารย์ท่านใดหาใช้งานตัวนี้ก็สามารถขับได้ทั้งกลางแหลมขับ sub bass ได้นะครับผม sub bass ก็ สิบห้า สิบแปด นิ้ว channel ละสองใบได้นะครับกำลังขับแรงๆเลยนะตัวนี้ ส่วนราคาก็เปิดไว้ที่แท่นละ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ เปิดราคาไว้ที่แท่นละ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งมีอยู่สองแท่นนะครับ มีอยู่สองแท่นสำหรับตัว HAMER ท่านใดหามือสองสภาพสวยไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปขับสิบห้า สิบแปดได้นะครับผมกลางแหลม sub bass ได้หมดละครับกลางแหลม sub bass นะ ด้านในของตัว power amp สภาพสวยทั้งสองแท่นนะครับผมหม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่ สภาพสวยๆเดิมๆทั้งสองแท่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบแท่นที่หนึ่งนะครับผม HAMER CQ แปดพันห้าร้อย Channel A Channel ที่หนึ่ง อ่าไม่กี่ไม่หำนะครับไม่คอกไม่แคก ใช้งานได้ปกติ channel A ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้พัดลมเบานะครับผมพัดลม เดินเบาเลยนะครับเครื่องนิ่งๆ อ่ะดูกันที่channel ที่สองครับผม โอเคนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติครับผมแท่นแรก ต่อกันที่แท่นที่สอง channel A ครับผม channel ที่หนึ่ง Channel A ดังปกตินะครับ Channel B Channel ที่สองครับผม โอเคนะครับผมก็ ใช้งานปกติทั้งสองแท่นนะครับผมสำหรับพี่ๆนานาอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็ ราคาเปิดไว้ที่แท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนี่รวมส่งนะครับ อ่ารวมส่งได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม sub bass สิบแปด นิ้วได้นะครับข้างละสอง ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม สำหรับท่านที่หา sub power ขับ sub bass ราคาประหยัดนะครับผมอ่ะตัวนี้ Hammer ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผมมีอยู่สองแท่นสภาพสวยๆเลยนะครับ ฝากไว้กับพี่ๆนานาของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ